โอ้ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งสดบ่ อืม
ของแท้เด้อตัวนี้จ้ะ
ของแท้เนาะ
อืม โอเค
อะโวคาโด
แม่นอันนี้มันสิสุกนี่แหละมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นก็สิแซ่บ
อืม ขายจั่งใดเนี่ย
พันใดแซ่บสองพัน
นี่แหละพันยางนี่เด้นี่สุกแล้วก็มีนี่
อืม
แต่ว่าสุกบ่ทันแห้ง
คือบ่ทันแห้ง
โดยเอากลับบ้านพอดี
อืม ประมาณจักมื้อสุก
มื้ออื่นก็ได้กินแล้วเนาะเอ้ยตัวเนาะ
อืม
สิสุกบ่ทันได้แห้ง
คือกันบ่สองอัน
แม่นคือกันนี่สองพันพันต่าง
อืม
คนละพันเดี๋ยวนี้สุกแล้วนี่บ่ได้หัวมันนิ่มเลยมันม่วงในเดือนสุกนะ
น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้ง อืม
อืมหูบ่ได้อันนั้นเลย
นี่ละสามพันพุ่นติ
โดย
คือบ่ลดให้แหน่ล่ะผู้เดียว
จะเอาจักโลเอื้อยเอาสามโลห้าสิบ
โลหนึ่งสิได้บ่พอ
สามสี่หน่วยโลหนึ่งอืม
อ๋อ ลองชั่งเบิ่งติล่ะ ชั่งเบิ่งว่ามันได้จักหน่วย
บ่มีตัวซิมบ่สุกสุก ย้านมันบ่แซ่บเว้ย
มันบ่ทันได้สุกให้โอ้เอื้อยเนื้อหลายหลายตัวนี้นี่มันพันธุ์น้อยตัวนี้มันบ่
หึ
อืม
แซ่บตัวนี้เนื้อหลายเอื้อย
ว่า
ตัวนี้ก็สุกบ่ทันได้แห้งเนื้อก็สุกกินข้าวบ่ทันได้แต่มันถ้าสุกแห้งแล้วนี่
อืม
บ่สุกแห้งมันยังออกขม
มันบ่ทันได้สุกแรง
บ่
ๆโดย
อ๋อ
สุกบ่แห้งนั่นจะขมเด้อ
เห็นบ่ เดี๋ยวชิมดูก่อนครับ ชิมดูก่อน อ๋อ
ซี้นหลายอยู่
ปลูกเองบ่
แม่นเจ้า
อืม
ชาวบ้านเรานี่แหละเขาเจ้า
อืม
สี่หน่วยโลหนึ่งเอื้อย
ถึงแก้ม
<laughs>
สี่หน่วยโล
สี่หน่วยโลหนึ่ง
ไปถ้ายาเจ้า
ร้อยสามหน่วยสี่หน่วยโลเด็กแบบที่มันหาซื้อก็ได้แม่นคือตัวแรกมันสุกเด้อ
เลือกว่าแหน่ก็อยากได้หน่วยใหญ่ใหญ่
อืม อันนี้
เลือกเอาโลดเอาจักลูก เอาเปลือกออกน้ำตาล
เออ หึ
เปลือกกับสีน้ำตาลมัน
เอาเปลือกออกสีน้ำตาล
มันบ่มีติ
มันจั่งแซ่บ
อิหยัง
เปลือกสีน้ำตาลบ่มีติ
อืม เปลือกสีน้ำตาล
โอ้อะใส่เด้อใส่ถุงเด้อ
ลองเลือกเบิ่ง แซ่บอยู่เนื้อหลายอยู่
เนื้อหลายตัวนี้
อืม
ตัวนี้อืม
ได้แล้วครับ
เป็นซี้นกวางซี้นฟานหั้นเดะบ่เอาบ่
อะโวคาโด บ่
กินบ่เป็น
ส้มฟานส้มหมูป่า
อ๋อ ส้มหมูป่าซี้นฟานบ่
โดยแม่น
กินบ่เป็น
อืม ได้แล้วครับอะโวคาโด สามกิโล สามกิโลเท่าใดเกาะ
สามกิโลห้าหมื่นกีบเจ้า
ห้าสิบพัน
สาม
ห้าสิบพัน
กิโลห้าหมื่นกีบ
แม่นตกอยู่ร้อยบาทเนาะเจ้า อีป่า
อืม ห้าหมื่นกีบ อ๋อ เงินหลายอยู่ตั่วแลกมา โอ้
อืม
บ่น่ามีเงินกีบหลายเว้ย อ้าว
ห่อสมหยังนอน ห่อสมฟาด
อืม ได้แล้วครับ ได้แล้ว อะโวคาโด สามกิโล
กัน
โอ้เขาเอามาส่งโอ้
เป็นน้ำผึ้งเขาเลยว่าค่ะ
อันนี้ส้มหมูป่า
น้ำผึ้งก็มีแต่พอได้กินอยู่
ส้มหมูป่า
ขายขวดจั่งใดนี่
เป็นสมข้าวนะคะ
อันนี้ส้มฟาน โอ้ เอาเป็นส้มฟานบ่นี่
แมนสมฟ้าน
โอ้ย อันนี้ส้มฟาน อันนี้หมูป่า
ฟ้านสมกวางหมูป่า
ส้มกวางหมูป่า
มึงเลือก
อันนี้เนื้อหยังเนาะครับ
นี่เนื้อเก้ง
เนื้อเก้ง โอ้
เนื้อเก้งเนื้อกวาง
เนื้อเก้ง เนื้อกวาง
อันนี้อิหยังนี่
ตัวนี้เป็นชาเขียวชาอุด้งค่ะเด็กเลย
บ่
ชาลดไขมันความดันเท่านั้นเลย
อ๋อ
ตัวนี้ชาเอา
สมุนไพรยาดอง
ถุงหนึ่งสามถุงห้า
น้ำผึ้ง
ตัวนี้เป็นกาแฟ
อ๋อกาแฟ
ห้าถุง
เอาตัวนี้
น่าสิว่า อั่น สิบห้าพันเนาะ
เอาสามถุงที่ห้าสิบเลย
<laughs> บ่
มันหลายโพดจักสิไปกินจั่งใดไปซิลองชิม
บ่
ลองชิมเบิ่งก็ได้
บ่ยังนี่
ชาชา
ชา
ชาอูหลง
อ๋อชา ว่า
อูหลงเท่านี้
ชาอูหลง
ชาปากซองเท่านี้
ปากซอง
อารมณ์โดดเดือด
อืม
ปากซองปลูกเองแม่นบ่
หอมๆเลย แม่น
บ่
อืมหอมดีอยู่
นี่ชาธรรมชาติเท่านี้เด้อจ้ะ
อืม หอมเนาะ
ก็เก็บแต่ยามเช้าจ้ะนี่
อ๋อ
อันนี้กะ นี่กาแฟบ่
แม่นกาแฟอันนี้บดแล้วแต่บ่ทันได้บดตัวนี้
อืม
อืม
ถ้าเราบ่บดนี่เราต้มเลยบ่หรือจั่งใด
กาแฟ
เราต้องไปบด
กาแฟอันนี้บดแล้ว
โอ้บดก่อน
แม่นบดแล้วเป็นแบบนี้
อ๋อจั่งจั่งต้ม
อันนี้ยังบ่ทันบด
แม่นถ้ามีถุงตองแถม
อ๋อ มีส้มฟาน ส้มหมูป่า
หัวยังทางใต้
ส้มเก้งเนื้อเก้ง
หัวกระชายลำ ขิงลำมันเด้อกระชาย
มีน้ำผึ้ง
กระชายลำขิงลำ
อืม
ไปลองอันหนึ่ง
ตัวนี้เป็นซีนกวางซีนกวางซีนฟ้านนะปิ้งไหลอย่างไหลเด้อจ้ะเด้อ
ก็ใช่
เออ นี่หยังเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้เป็นหากโสมรองเหลาขาวค่ะจ้ะ
หากสมอ๋อหากสม
ให้เลาแถมติหัวนั่น
ดองเหล้าขาว อืม
กะเพราใส่บ้านผัดเผ็ดก็ได้
หากสมดองเหล้าขาว
ตำใส่แบบขิงเท่านั้นแหละ
อืม
มันมีหน่อ
ไปชิมเบิ่งก่อนเทื่อมันแซ่บ
แซ่บแซ่บ
<laughs>
เอื่อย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 เขามานั่งซิมก็ได้เฮ็ดให้ซิมก็ได้
บ่ <laughs> มีให้
มันมีให้ซิมได้เฮ็ดให้ซิ
บ่
ซิมพร้อม
มด้วย
โอ้ สุดยอด สุดยอด
แม่น
ซาวพันเนาะ
โดยเป็นกาแฟเฮา
จ้าพัน
สองหมื่น
สองหมื่น
ถุงนี้สองหมื่น
โอ้ เพิ่นเบิดเงินเป็นล้านเลยเดะนี่
อืม
เอาไปยังห่อนี่
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เบิดเป็นล้านเลย
เอาไปต้มกาแฟจ้ะ
โอ้
อืม
เอาใบกาแฟ ไปต้มกาแฟเฮาห่อ
ร้านกาแฟ
อุ๊ยคือหน้าดีแท้
ขายดีอยู่บ่นาง
พอได้ขายแต่เสาร์อาทิตย์นี่จ้ะมีแขกถ้าวันธรรมดาก็บ่มีแขก
อ๋อเสาร์อาทิตย์ พวกพวกนักท่องเที่ยวเริ่มมาเนาะ
แม่น
เสาร์อาทิตย์เนาะ
แม่นเสาร์อาทิตย์มีแขกไทยหลาย
อ๋อ
ใบห่อ
นี่ครับ
ใบกาแฟ
ยาลองกระเพาะแม่นกระเพาะ
ครับครับแวะมาก็มาอุดหนุนน้องเด้อ นี่ร้านหยังน้อ ชื่อร้านหยังนี่
ซื้อหันนางไม้เจ้า
ร้านนางหมายครับ
แม่น
ร้านนางหมาย อ่า ครับ ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศครับ อะโวคาโด อืม น้ำผึ้ง ครับ อ๋อ กำไลแขนก็งามเนาะ
ไปทำงานเอาอยู่บัดนี้มันบ่ได้ทำงาน
<chuckles>
บ่ค่อยได้ใส่ใส่บรรลมตรงเต็ง
เวลา เราใช้เวลาไปทำบุญเด้
อืม แม่นอยู่ โอ๊ย ถ้าใส่งามคือเจ้าของนี่ซื้อไปหลายๆแล้วนี่
งามเลยผู้งามค่ะน้อยบาง
<laughs> ผืนละเท่าใดนะ
ตัวนี้บ่ค่ะพื้นหนึ่งพันหาจ้ะ
อ๋อ พันห้า อืม อืม โอเค ก็งามเนาะ
โดย
งามทั้งคนทั้งผ้าถุง
<laughs>
<chuckles>
อันนี้มันแสนแปด สามารถก็เลือกได้
ไม่เหี่ย
มันเป็นไม้
อืม
อืม
ลายคือลายงูแท้นาง
<laughs>
ฮะ
โดยมันสิแบบมีหลายมีหลายลาย
ลายงูเนาะอืม บ่เขาเอิ้นอิหยังแหน่นั่นนี่
เป็นขันใส่
เออ ขันเอาไปใส่
ขัน
บาตร
บาตร
ใส่บาตรอ๋อ
เด้
ขายจั่งใดลูก
แต่ว่าจะเป็นลายดอกไม้อันนี้เงินหน่วยหนึ่งแสนแปด
หนึ่งแสนแปด
โดย
อืม
ถ้ามักก็เลือกได้
อืมแสนแปด
อ่ะ เดี๋ยวลงไปก่อนจะมาเบิ่งกัน <chuckles> ขอบใจเด้อลูกเด้อ ผ้าซิ่นครับ ผ้าซิ่น ผ้าซิ่น อืม
โอ้เป็นขันใหม่ค่ะเด้
ร้านสุดหมู่เนาะ
โดย
ถ้าไปขายอยู่พู้น โอ้ย พ่อก็ซื้อนำหลายล่ะ
อืม แม่นบ่คือบ่ซื้อตอนนี้
อืมแนมบ่เห็นน่ะบ่ แนมบ่เห็นลูก
ซื้อตอนนี้ก็ได้บ่ทันได้สายแต่ว่า
เออ เนาะ แม่นล่ะ
อืม เอาช่วยลูกนี่ติ
อืม อ่า เดี๋ยวพ่อลงไปพู้นก่อน
ของฝากจากตาด
ของฝากของเรา
ตาดฟาน
ยินดีต้อนรับ ของฝากจากตาดฟาน ตาดฟาน ครับ เป็นของฝากนะ อืม เอาได้ เอาขวดยังไง นี่ขวดยังไง
เหล้าข้าว
เหล้าบ่
หอม
เหล้าข้าวหอม อ๋อ
ก่อน
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท สี่สิบห้าพัน
ของฝากครับ อ่า